แนะนำแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันหน่อยค่ะน้องอายุ 5 เดือน 3 วันฟันขึ้นแล้ว หากคุณแม่อยากให้ฟันลูกแข็งแรงห่างไกลคราบพลักที่ฟันลูกแล้วก็ห่างไกลกลิ่นปากนะคะ ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกของลูกที่งอกโผล่พ้นเหงือกขึ้นมานะคะเลือกยาสีฟันเด็กนะที่มีฟลูออไรด์นะคะ 1,000 ppm ตามคำแนะนำของสมาคมทันตแพทย์แห่งประเทศไทยเนาะแล้วก็ถ้าเลือกที่มีนวัตกรรม Pre and Probiotics นะคะก็จะช่วยเรื่องกลิ่นปากแล้วก็ช่วยเรื่องคราบพลักที่ฟันลูก ดังนั้นฟันน้ำนมลูกซี่แรกที่งอกโผล่พ้นเหงือกจะใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้นะคะสูตรใหม่แบบนี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ มี 2 รสชาตินะคะ เด็กๆ love นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็รสโยเกิร์ตนะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ ก็เป็นแบบ food grade ลูกเผลอกลืนได้นะแต่ถ้าลูกคุณแม่นะคะเนาะมีความเสี่ยงสูงต่อการจะเกิดฟันผุอย่างหลังคุณแม่พาลูกไปตรวจกับคุณหมอฟันเด็กก่อน หรือว่าถ้าลูกของคุณแม่โตขึ้นมา 6 ปี ก็เลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้นะคะ สูตรฟลูออไรด์ 1,500 ppm นะคะ แล้วก็มี pre and probiotics นะคะ ก็จะเหมาะกับเด็กที่มีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุหรือว่า 6 ปีขึ้นไป ผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าผู้สูงอายุก็สามารถใช้ได้ค่ะ ส่วนแปรงสีฟันของเด็กนะคะ คุณแม่จะเลือกใช้เป็นแปรงเด็กคินดี้แบบนี้ก็ได้นะคะขนแปรงนุ่มกำลังดีนะคะ ปลายหน้าตัดตรงกลมมนนะคะ ไม่บาดแล้วก็ไม่ระคายเคืองเหงือกลูกนะ แล้วก็ขนาดพอดีกับช่องปากลูกนะคะ แล้วก็ตรงด้ามจับนะคะ มียางกันลื่นนะคะ ช่วยล็อกนะคะ ไม่ให้เลื่อนหลุดนะคะ เข้าไปทิ่มคอหรือว่าไปทิ่มเหงือกลูกนะ จะเลือกใช้เป็นแปรงสีฟันเด็กคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ พิกัดยาสีฟันเด็กแล้วก็แปรงสีฟันเด็กจิ้มได้ตะกร้าด้านล่างคลิปค่ะ